วันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้อำนวยการอดุลจันฝาง ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการ สุขาดี มีความสุข ณ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย ได้รับการต้อนรับโดย ท่านผู้อำนวยการดรสำอางสุดสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย
วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง มา kick off เปิดโครงการสุขาดีมีความสุข ที่โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย เราขอเชิญชวนทุกโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสองร่วมกันพัฒนาห้องสุขาเพื่อให้ลูกๆนักเรียนของเราใช้สุขาดีและมีความสุข มีความสะอาดสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะและก็สวยงาม เราจะร่วมมือร่วมใจและไปด้วยกันเพื่อสพป.ชลบุรีเขตสองของเราครับ สพป.ชลบุรีเขตสองสุขาดีมีความสุขเย้